สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ส้มตำลดความอ้วนอีกแล้ว มีส้มตำปูไทย มีเส้นใหญ่ แล้วก็มีผักเนาะ มาค่ะ ถึงเราจะลดความอ้วนเนาะแต่ก็ต้องมีแป้งบ้าง ถ้าไม่มีแป้งก็เนาะแย่เหมือนกัน เพราะว่าเราเนาะร่างกาย นี่ผักภาษาอีสานเรียกผักกระจ้อง แต่แถวบ้านนี่เรียกตาลปัตรยายชี <laughs> คือปลูกเขาไว้หลังบ้านมีอยู่กอนึง มีอยู่ต้นเดียว แล้วก็เขามีดอกทีละดอก <laughs> ยั่วๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ปูเค็มดอง เพิ่งไปซื้อมายังไม่ได้นึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่าถ้านึ่งอะมันจะดับคาว ไม่ให้มีกลิ่นคาวมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นปูทะเลเนาะอันนี้พอดียังไม่ได้นึ่งเดี๋ยวจะนึ่ง เพราะว่าลูกค้าเขาบอกบางทีมันเหม็นคาวอะไรเงี้ย ก็เลยต้องนึ่งเขาสักหน่อยหนึ่งสักพอนึ่งให้กล้ามเขาสีแดงๆนิดๆไม่ต้องให้สุกนั่นมาก อันนี้ใบมะยม ตอนนี้ใบกระถิน เหมือนว่าเขาจะเป็นเพี้ยเยอะเขามีแต่เขาเป็นเพี้ยไงก็เลยไม่กล้าเก็บมาทาน ไม่กล้าเก็บมากินเนาะก็เลยใช้ใบมะยมอร่อย มาค่ะมาแซ่บด้วยกันเพื่อนๆเนาะเราวิถีชาวบ้านนะเพื่อนๆเนาะมันเหมือนอะไรเราบางทีเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยต้องหาอะไรช่วยเหลือ <laughs> นี่ค่ะอันนี้กะหล่ำปีล้างแล้ว เพราะว่าล้างน้ำหลายๆครั้ง มาค่ะมาแซ่บด้วยกันเพื่อนๆเลย เรื่องมาแซ่บด้วยกันนะคะ ใบมะยมหลังบ้าน พอดีนั่นเนาะเราก็ เก็บมาเรื่อยแหละ <laughs> ซื้อเขากินนะเพื่อนๆ บางที ขนาดร้านดังๆอ่ะยังไม่ค่อยอร่อยเลย เหมือน อะไรอ่ะ เขาตำ มันเนาะตามสูตรเขาตามอะไร วันนั้นหลานซื้อมา ไม่อร่อยเลย เขาบอกโอ้โหคนรอเยอะๆนะแม่บอก เป็นไรไม่อร่อยไม่รู้เนาะมันแบบ นั่นเนาะแบบไม่มีรสชาติไม่อะไรเหมือนเพราะการซื้อส้มตำ เราต้องชิม จำไว้นะคะเพื่อนๆเราต้องชิม ต้องขอแม่ค้าชิม ถ้าเราไม่ขอชิมแล้วก็คือเหมือนเขา แบบอะไรอะ เขาจะเอาตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ย เนาะมันก็จะไม่อร่อย เพราะ นี่ถ้าตำให้ลูกค้าให้เขาชิม บางคนไม่ชิมไปบอกป้าจืดนะบอกป้าชิมไม่ได้หรอกคือป้าก็ใส่ตามสูตรป้า เพราะว่า ถ้าหนูไม่ชิมอ่ะก็คือก็แค่นั้น นอกจากเราจะแถมมะนาวไปเขาสักซีกหนึ่งหรืออะไรเงี้ย คือ ทุกอย่างเราต้องชิมด้วยตัวเราเอง ก็บอกเออคราวหลังก็จะชิมหรือเปล่า <laughs> คือ ถ้าสมมติคือคนเรารสปากไม่เหมือนกันเนาะ เขาจะไม่ คือไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบเปรี้ยวเค็มหวานอะไรอย่างไง บางคนก็ชอบ เค็มนำเปรี้ยวตามหวานอะไรเงี้ย มันคือแต่ละคนรสชาติจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนาะเราก็เลยต้อง ให้ลูกค้าชิม แต่อย่างพวกข้าวผัด กะเพราอะไรเงี้ย คือเราทำไว้รสเดียว เพราะเราใช้ตวง แล้วก็ถ้าเขาไม่เค็มไม่อะไรเขาก็จะเติมเองน้ำปลาเรามีน้ำปลาพริกให้อะไรเงี้ย ก็เนาะเพื่อนๆเนาะมัน เป็นอะไรที่เราแบบนั่นเนาะ เราเป็นแม่ค้าเราต้อง แนะนำลูกค้าบางคน คือเขาไม่บอกให้ลูกค้าชิมอะไรอย่างเงี้ยบางร้านนะเนาะ ก็อย่างถ้าเขาไม่ชิมลูกค้าไม่ชิมเราก็ทำรสกลางๆไป ลูกค้าจะมาบ่นเราไม่ได้ว่าไม่เปรี้ยวไม่เค็มเลยเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาชอบรสไหน ดังนั้นเนาะเราก็ต้องให้เขาชิมให้เขาแบบ นั่น เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ก็เนาะมาคุยกันเนาะทำคลิปนิดนึง8 นาที <laughs> นะคะเพื่อนๆเนาะเราแบบ เนาะเป็นร้านค้าร้านอะไรเนี่ย มันก็ต้องบางครั้งก็ต้องทำใจเพราะว่าลูกค้าไม่เหมือนกัน ถ้าลูกค้าบางคนไม่กินไม่เค็มอย่าใส่เค็มนะอะไรเงี้ย ก็ต้องใส่คือเราต้องให้รสกลางๆแต่เราเนี่ยมีน้ำปลาเสริมไว้ หรือเราใส่กล่องเราก็มีน้ำปลาถุงใส่ให้ และน้ำปลาเนี่ย จะใช้น้ำปลา ถุงนะจะใช้ คือเราหั่นพริกใส่ น้ำปลาเอามะนาวบีบ แล้วก็ตักใส่ถุงให้ลูกค้าจะไม่ใช้น้ำปลาซอง เพราะมีลูกค้าบางคนเขาเน้นมาเลย ถ้าสั่งพวกเป็น ไอ้เนี่ยเนาะเป็น พวกไลน์แมนพวกอะไรเงี้ย <coughs> บางคนก็จะพิมพ์มาเลยว่า ขอน้ำปลาตักเองไม่ขอน้ำปลาถุงอะไรเงี้ย เราก็ใช่น้ำปลาถุงบางทีมันไม่อร่อย มันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเหม็นอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลย ตักนั่นให้ลูกค้า ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะ8 นาทีแล้วค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย